สวัสดีครับ ช่องพ่อน้อง meaw ลำเพลิน show official พา baby หน่อยสองไล่มา ย่างงานกาชาด ร้อยเอ็ดครับ หอโหวตหอโหวต นี่เรามาเที่ยวหอโหวตครับ พี่ยังพี่
ประตูมันเข้าทางไหน
พี่ <coughs> โอ้ขาวขนาด
โอ้ยกันตุ๊กตานี่เนาะกูขอลอง ตุ๊กตานี่แหม ตัวสตีคอน หอยเสียบวางให้เลยกู คนเป็นร้อย
หอโหวตหอโหวต พาเบบีหน่อยมาแล้ว แต่ว่าย่างกาชาดแล้วก็สิอาจสิเดินทางล่วงหน้าก็ได้ครับ หนองบัวลำภู มันมีงานหนองบัวลำภูครับ อาการก็บ่ทันดีผม เมื่อคืนมา จอดนอนอยู่ฟากวาปีครับเหลือบ่ พอ30โลดอกฮอดร้อยเอ็ด ฝืนบ่ได้ครับ นอนเลย จอดรถนอนข้าง ถนนเลยข้างปั๊มเลย จั่งพาลูกๆมายามมื้อเช้าครับ <coughs> มื้อนี้ก็พาไปเอายาเดะครับมื้อนี้พา ลูกๆไปเอายา เสียงแหบ มื้อนี้ห้ามอันเด็ดขาดหนึ่งห้ามกินน้ำเย็น สองห้ามร้อง สั่งเด็ดขาดเลยมื้อนี้ พากันนอนตื่นแล้วก็เลยมาเลยครับ โอ้โฮ กาชาด โอ้ยมือก็จับโทรศัพท์บ่ได้เก็บ โอ้ยคนหลายคักพี่น้องเอ้ย
โอเค เออใจใจ
มาแล้วครับมี
นี่กับผม
เออ
สี่คนค่ะ
โอ้ย คนหลายครับ ครั้งแรกของปี ฮะ คนหลายครับ พาลูกมาย่างเล่นครับซื้อของ การกินครับ ย่างบ่ทันแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ